รำพัมพัมพัมพามพรำพัมพามพรำพัมพามรำพัมพามพามพามรำพัมพามพามพาม พาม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 รำพาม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 พรำพัมพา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 มรำพัมพามพามพาม
แมวอยู่นั่นเอง
ทำไมคุณไม่เอาถุงมือออกครับ
อนามัยครับ
หน้าไม่น่าอนามัย
หน้าผมจะตรงโจรแต่ผมก็รักความอ่อนโยน
อันนี้เมียคนเที่ยวอะไรครับ
อ๋อคนเดียวครับเมียคนเดียวแต่แฟนไม่นับ
อ๋อเมียไม่ให้มีแค่แฟน
ไม่ให้มีเมียเพิ่มให้มีแฟนเพิ่มได้
อิสลามมีเมียเป็นหมูได้เหรอ
ได้ ไม่เกี่ยวกัน น้ำจิ้มมาใหม่ครับ
ถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายรูปมัน
ยากินิกุ จิ้มญี่ปุ่น แต่ว่าแดกที่เมืองไทย
บางทีมันชอบถ่ายรูปไง กูลงเลยแล้วกัน
ก็พี่ไงขอรูปของพี่เต้ดิ
ใช่ยังไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวไว้ชิมก็ได้
รอบนี้เราเน้นคลิปด้วยเราไม่
ยังไม่มีเนื้อมาย่างบนเตาเลย
เราจะทำคลิปกัน
แหกโคตรแต่
เอาแล้วครับ ความอร่อยเข้าตา
เอาถาดมาเนี่ย เก็บกับหนูก็ได้
นี่อะไรครับ
ตกมาแล้วอะไรตกอ่ะ
อะไรอ่ะเนื้อเหยียบเนื้อ
เนื้อเนื้อเสือร้องไห้ เสืองอแง
อุ้ยอุ้ยโดนเลย
ไส้จุไส้จุ ขึ้นเลยกินได้เลยไม่เอาไม่เอา
มาเด็ก กินเลย ไอ้นี่ไงซอยจุมันดูเลยเนี่ยดูเหมือนเส้นไปเลย จุแน่นอน จุจุเลย <laughs> คือเนี่ย
บอยไม่กินเยอะ
แล้วว่าเดี๋ยวแชมป์จะมากินโชว์ใช่ป่ะ
รู้
นะรู้สดๆเนี่ย
อันนี้ครับ
ตับสด
ไป
แบบชีสครับผม
อย่าไป
เฮ้ยมากินมึงยังมาเลิก
จิ้มกระแจว สูตรเด็ดจากจานเจ
ทำไมมันไอใหญ่
คนละฝั่ง
A few moments later.
เด็ดครับ ยอด ได้หรือเปล่าซอยจุ
ข้าวคั่วอยู่ไหนอะ
อยู่ที่กับนุกอยู่กับนกเดี๋ยวนกเอาให้แป๊บนึง
อะไรอะ กินไม่เป็น
ไม่เป็น ดูหน้าเลย เดี๋ยวมันต้องใส่น้ำส้มกับน้ำปลามาเพิ่มด้วย
เต้ใส่ตอนแบบว่าเข้าครัวโชว์แบบไอ้นี่ได้ดิเข้าครัวโชว์แบบ
เนี่ยดู แจ่ว
นี่ทีเด็ด
โอ้ยทำดีๆเดี๋ยว
จิ้มอ่ะ
ทีเด็ดครับ
บอยจิ้มแจ่วเปล่า
เขาคั่วเขาคั่ว
ว่ากิน
แล้วไงเขาชอบอยากจะออกกล้อง
ว่าจะกินให้หมดไง
เราก็ต้องเทใส่มือเต้
นี่ มึงลองชิมดู
เต้ใส่มือ
นี่คือวิธีใส่แบบ
ถ่ายด้วย
Yeah, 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 yeah. Don't get it twisted.
ไม่ตบหน้าคนแล้ว เรื่องอะไรไม่รู้เรื่อง
แบกิวใช่ป่ะไอ้นั่นมันชื่ออะไรนะแบกิว
นี่แบกกังครับ แล้ว
ข้างล่างอ่ะ เนื้อพันธุ์อะไรนะเห็ดพันเบคอนนะ เราจะสั่งมาสูตร
ไม่แล้วนะเนี่ยไม่เอาเหรอนุกไม่กินเพราะว่า
เนื้อแชมป์มันก็อร่อย
มันติดเหล็ก
หน้าตาอร่อยมากนะ
อร่อยทุกมื้อครับ
ให้มันรีวิว
มันถึงได้มาขนาดนี้เพราะอร่อยทุกมื้อ
พี่ส้มเห็นมันอ่ะน้ำหนักมันเคยลงปะล่ะมันเคยผอมปะล่ะ
รีวิวอย่างนี้สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
มันมีแต่อ้วนไปหน้า
ใส่นี่ได้ปะเออเอาปะ
พี่โชว์พี่เจดิ
อร่อย อุ้ย
A few moments later.
กระทะจะไหม้แล้วมั้งฝั่งนู้นน่ะ
ตัดออกเลยนะ ร้อนลืมเป่า
ควรเลย
เมื่อกี้ตัดออกนะร้อนเสียทรงเลย
มันเยิ้มๆ
หาของชอบขึ้นมา หาเงินมาได้เท่าไรก็เอาแต่
ยอด เอาโพด
มา
อันนี้ของมึงปูอัดพันเบคอน
ต้องจับแบบไม่เห็นกุ้งเป็นตัวๆน่ะ
อยากกินแซลมอนจังอะอยากเอามาย่าง
พี่เมย์ขอชิดชูหน่อย ขอบคุณค่ะ
กินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บกินจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บ ส้มตำปูเค็มยังเต็มครกเลยปูนึ่งเอ้ยถ้ามีน้ำจิ้มแซ่บหลายฉีกไก่นะน้ำปลาจิ้มหน่อยดีไหมแล้วตามด้วยไข่ ลูกเคยอร่อยนักเอ่ยก็เลยต้องกิน
ให้ แค่นั้นเอง
ไม่ต้องพูดหรอก เจเจบันทึกไว้ มึงพูดใหม่ มึงพูดใหม่เนี่ย
กูให้มึงเมียมีเมียอีกคนได้
แต่มึงต้องขยันมึงห้ามนอนอยู่บ้านคนเดียว ถ้ากูมีเมียสองคนเนี่ยช่วยกันทำมาหากินคนเดือน15,000 15,000สองคน30,000ของกูอีก15,000โอ้ย พอใช้อยู่แล้ว กอดคอกันรวย ใช่ปะ เราต้องแบบว่าสามัคคีกันในครอบครัว
กูให้คนนั้นมึงอะรวยเลี้ยงกูกูจะเป็นคนที่ทำงานบ้านกวาดบ้านถูบ้านรีดผ้าหาอาหารให้กิน
ลงกันให้ดีๆก่อน
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก มึงก็ต้องขยันเนี่ย มึงไม่ขยันไม่ได้นะนุก เป็นพยานนะครับทุกคน นุกให้ผมมีเมียได้อีกหนึ่งคน เดี๋ยวก้อยก่อนสัญญาก่อน เร็ว เอามึงกล้าปะล่ะ
อ้าวไม่เกี่ยว แต่คนนั้นต้องเลี้ยงกูได้ ไม่เฉย
ไม่ได้ต้องทำงาน แล้วบอกใจกว้าง ไม่ใจอ่ะ
กูให้มันไปตีกะหรี่ได้เลยอะถ้ามันอยากไปอะ
นี่ มีกล้องเป็นบันทึกด้วยอ้าวก็จะให้ไปตีกะหรี่ด้วยเอาเกี่ยวก้อย
เอาจริงๆแต่ต้องเป็นเงินมึงเองนะเราไม่ใช่เงินกูนะ
<laughs> มา เงินเดือนกูใช่ไหม
ไม่อันนั้นเงินเดือนมึงมึงต้องหามาใหม่ไม่ใช่เงิน
เอาเงินเดือน เอาก็เงินเดือนกูไง
มึงไปหาแบบว่า
เงินมึงกูไม่เคยยุ่งเลยนะเว้ยกูมายุ่งแต่เงินกูเองมา
มึงต้องไปแบบว่ารับจ็อบ ถ้ามึงหาได้
มึงก็เก่งแต่ปากอะเนี่ยมึงไม่กล้าเกี่ยวก้อยกูเนี่ย มีหลักฐานเป็นวิดีโอครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
จริง
มันยอดมาก
ไม่ห่วงนะมันอยากไปไหนหนูให้ไปเลยอยากไปตีจริงๆก็ให้ไปถ้ามันอยากไปแต่เงินนั้นต้องไม่ใช่เงินมันต้องเป็นเงินที่แบบได้ทิปมาหรืออะไรเงี้ยได้ทิปมึงไปเลย
เอากูเก็บอยู่พอดีเลยกู save อยู่พอดีเลยมึงห้ามไปเอานะ
ถึงยัง กูเพิ่งเก็บได้20 บาทเอง
200แล้ว200แล้ว กูได้200 220แล้ว
ไปเลยที่ไหนมี 200
แล้วแม่งหายไป100ไม่รู้แม่งเอาไปหรือเปล่าเนี่ย ห้ามไปยุ่งนะรู้เปล่าหิ้งพระกูไว้ ทั้งบ้านมึงเล่นได้หมดนะห้ามยุ่งหิ้งพระ
เฮ้ย มันแอบตังหนูจริงพี่เมย์ ไปแถววแปดก็ได้800 1,000เอง
ไม่ได้อยากไปเล่นนักศึกษา
เยี่ยเว็บนั้นไง600เองไงสัตว์จะคุยหาเพื่อนแล้วหน่อยได้กะหรี่
โอ้ยก็เคยปะวะไอ้เหี้ย
เย็ดลูก
เฮ้ยเดี๋ยว อันนั้นอ่ะเอาไว้เวลาไม่มีกินเนี่ย ก็อย่างวันเนี้ยเฮ้ยตังค์ไม่ต้องไปกดก็ดึงมา100เมื่อเช้า
มันแอบไม่ต้องเอาไปทำอะไรทุกอย่าง
เราแต่งรถอะไร เราเวลาบอกหนูขอตังค์ทำรถหน่อย
ไม่กินกันแล้วหรอเนื้อหรือต้องของขาดอ๋อยังดิต้องไปดิ พี่เจไปเลย พี่ต้องตามปะ
ตาม
เต้ไม่กินแต่ที่
ไปไหนไม่ได้เลย
ไอเมย์ตามเพราะว่าเมย์ไปกิน
กินไงอะไรไม่กินไงนุกลองกินมันจะสนุก
ฉันขอให้เธอเสมอต้นเสมอปลายอย่างนี้ตลอดไปสาธุฟ้าดินเป็นพยาน
มึงจะไปไหนมึงไปเลยกูไม่ตาม
ไม่รู้หรอก
แค่มึงมีโทรศัพท์เครื่องเดียวให้กูกับเงินให้กูเอฟเสื้อผ้าแค่นั้นแหละมึงไปเลย
ไม่มาไม่ทันเป็นพยานให้กูอ่ะ มึงมาไม่ทันเป็นพยานให้กูเนี่ยกูมีกล้องเดี๋ยวไปดูกล้องเอาย้อนหลัง
นุกบอกให้ไปตีได้โให้มันไปตีได้
ตีกะหรี่ได้ให้มีเมียได้
น้องลงอยู่นี่นะ
เนี่ยเป็นผู้หญิงที่ใจกว้างอย่างกับแม่น้ำแต่เอาจริงๆแล้วแม่งแคบอย่างกับคลองริมถนนเลยมึงอะ
กูไม่เคยห้ามมึงหรอกอ้วนมึงอยากไปไหนมึงก็ไป
หรือว่าอย่าพูดเลย
ทุกวันนี้กูเคยเช็คมึงไหมโทรศัพท์
บ่อยมาบ้านมึงก็โทรศัพท์มาสิ อย่าพูดอะเคยเช็คไหมโทรศัพท์มาสิก่อนนอนโทรศัพท์มาสิ
เฮ้ยแต่กูก็ไม่ได้โหลดแอปตามมึงนะเว้ย
มึงก็รู้ว่ากูไม่ไปไหนหรอกคือกูก็อยู่อย่างนี้แหละไอ้เหี้ยที่ทำงานใกล้บ้านอะจะหนีไปไหนได้ <laughs> วันหยุดอะ
เอา ถ้าคนมันจะไปมันก็ไปได้ก็ใช่ไหมใช่ปะ
ใช่
แม่งอยู่ไหนเนี่ยพอได้ยินเสียงกับ
เออ
ของหวานของหวาน
รถอยู่ไหนเนี่ย
เออ
ลุกไม่ตามหรอกแต่อยู่ไหนเนี่ย แต่ก็ฟอร์มถามได้งานยังกำลังไปทำงานอยู่
ไม่บางครั้งคำถามกูอาจจะไม่ได้มีอะไรแอบแฝงเลยนะเว้ย
มันมีแอบแฝงตลอดมึงกับคำถาม
แต่มึงอะเป็นคนที่คิดไปเอง
ไม่ต้องกลัวหรอวะ
เฮ้ยกูได้สับนี่ว่าจะไปสมัครงานอยู่เนี่ยอยู่นั่น
แตงโมเปล่า
ฮะ ไก่น้ำแข็งมาแล้วใช่ปะ
ใส่มาแต่น้อยไม่เย็น
เออหนูว่าหนูจะทำเหมือนกัน
ลุกรีวิวแตงโมดิ รีวิวแตงโมหน่อยอ่ะ กินโชว์กล้องอ่ะใหญ่กว่าของมึงอ่ะ
เออก็ใหญ่กว่าของกูอะ
เอาเสื้อในนึกมาใส่เงี้ย แต่ว่าทำเงี้ย
You're gone and I gotta stay high all the time to keep you.
เซ็กซี่จัด
ทำเสียงผู้หญิงดิ
ฮะ
ทำเสียงผู้หญิงดิ เป็นกระเทย
โหเสียงไม่ดี